สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมที่ติดตามทางช่องเลขเด็ดหวยลาวนะคะ แล้วก็ผู้ชมที่ติดตามทางช่องของหวยหุ้นแบ่งปันกันรวยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นของ หวยลาวพัฒนางวดวันที่ 8 นะคะ มีนาคมนะคะ สำหรับคลิปนี้ยุ้ยจะเอามาลงช่องคอหวยหุ้นแบ่งปันกันรวยด้วยนะคะ แล้วก็ปกติเนี่ย ไม่ใช่ปกตินะคะ ก็คือเปิดช่อง เลขเด็ดหวยลาวมาก็นานแล้ว แต่ว่าไม่ค่อยได้อัพคลิปนะคะ ทีนี้ ยุ้ยจะพยายามเอาคลิปลงตลอดนะคะสำหรับช่องนี้นะ ก็จะแยกเป็นช่องหวยลาวโดยเฉพาะนะคะสำหรับใครนะคะอยากติดตามนะคะ ก็เข้าไปกดติดตามได้เลยนะคะ ที่ ช่องนี้นะ โชว์ในหน้าจอนะคะ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ยุ้ยด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ เดี๋ยว งวดหน้าก็จะไม่ลงแล้วนะ ช่องของหุ้นจะไปลงช่องเลขเด็ดหวยลาวเลยนะคะ สำหรับสูตรนี้นะจะเป็นสูตรของ 10 ล่างนะคะ บวก10 ล่างแล้วก็หน่วยล่างใช้สูตรเดียวกันเลยนะคะ จะใช้สูตรเดียวกันนะ สูตรนี้จะใช้หลัก 10 บนนะคะ เรานำ10 บนมาบวกกัน1ครั้งนะคะ ก็จะได้เท่ากับ2เนาะอันนี้เราจะหา 10 อันนี้เราจะหาหน่วยล่างก่อนนะคะ ตัวนี้เป็นหน่วยล่างนะ หรือว่าจะเอา10ล่างก่อนดี เอาเป็น10ล่างดีกว่า ช่องนี้จะเป็น10ล่างนะคะ เมื่อ1บวก1แล้วนะคะ ได้เท่ากับ2ให้เอามาบวกเลขคงที่1นะ10ล่างนะคะ ก็จะได้เท่ากับ3นะคะ3ไล่ไปเลยนะคะ4 5 6 7นะคะ จะได้อยู่5ตัวนะ ใครว่าเยอะก็ผ่านได้เลยนะคะ เรามาดู10ล่าง6นะคะ เดี๋ยวค่อยมาเช็คผลเนาะ ขอไล่ไปก่อนนะคะ อันนี้8บวก8 8บวก8เท่ากับ6นะ เท่ากับ16เอามาแค่ เลขคงที่นะคะโอ้ยเอามาแค่หลักหน่วย6บวก1เป็น7เป็น8เป็น9เป็น0เป็น1นะคะ อันนี้ก็1บวก1เท่ากับ2บวกเลขคงที่1เท่ากับ3 4 5 6 7นะ อันนี้0บวก0เท่ากับ0บวกเลขคงที่1เท่ากับ1 2 3 4 5นะคะ อันนี้7บวก7เท่ากับ14 4บวกเลขคงที่1เท่ากับ5 6 7 8 9นะ อันนี้9บวก9นะคะเท่ากับ18บวกเลขคงที่1เท่ากับ9 0 1 2 3 8บวก8เอา10บนมานะคะเท่ากับ16บวกเลขคงที่1เท่ากับ7 8 9 0 1อันนี้ก็จะได้8บวก8เท่ากับ16เนาะ บวกเลขคงที่1 7 8 9 0 1นะคะ เราจะมาเช็คกันนะว่า มันเข้าไหมนะคะ อันนี้เข้าไหมอ่ะ3 4 5 6 7 6นะเข้าที่6ไปนะคะ10ล่างก็คือตัวนี้นะ0 7 8 9 0เข้าไปนะคะ นี่6 6นะ มันก็จะ เดินมาเรื่อยๆอยู่นะคะแต่ก็เนี่ยมันจะมาสะดุดงวดนี้นะไม่เข้านะคะก็ไม่เป็นไรนะคะมีเข้ามีหลุดนะ9นะคะก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะคะในการนำไป ซื้อ หวยลาวพัฒนานะคะทีนี้เรามาดูหน่วยหลักหน่วยนะทีนี้อันนี้10ล่าง อันนี้หน่วยล่างนะ ก็ใช้ตัวเดียวกันนะคะ10บวก10ไม่ใช่10บนบวก10บนนะแต่ว่าอันนี้ไม่ต้องบวกเลขคงที่1นะคะ10บวก10บนแล้วก็ผลตรงนี้มาเลยนะคะ2 3 4 5 6 7แต่ตัวนี้นะจะได้6ตัวนะ เมื่อเรานำมาประกบกันนะคะ3อันนี้ได้5อันนี้ได้6ก็จะเป็นอยู่ประมาณที่30ชุดนะคะก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะยี่ว่า30ชุดตรงๆล่างนะคะ สำหรับใครว่าเยอะก็ผ่านได้เลยนะคะเวลาเล่นก็ให้นำมาจับคู่แบบนี้3 2 3 3 3 4 3 5 3 6 3 7นะคะ4 2 4 3 4 4 4 5 4 6 4 7นะเรามาดูผล6 3นะคะเข้า6 3ไปนะ อันนี้เข้าไปนะคะ มาดูตัวนี้ต่อ อันนี้ได้เดี๋ยวนะ7ได้6นะคะ6 7 8 9 0 1ถ้าใครมีแต้มที่มันแม่นๆนะคะก็สามารถเอามาตัดได้นะคะเดี๋ยวจะลองคิดแต้มมาตัดเพื่อให้มันน้อยลงเนาะได้ชุดที่น้อยลง ไปนะคะ7 8 9 0 1ผลที่ได้ก็คือ09นะเข้า09ไปตรงๆนะคะ แล้วก็ยุ้ยก็มีช่องหวยไทยนะคะฝากไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับช่องหวยไทยเดี๋ยวจะอัพคลิปลงเรื่อยๆนะคะทีนี้สำหรับช่องหวยไทย ก็ เดี๋ยวจะมีช่องเดี๋ยวจะ พยายามทำคลิปลงนะคะเพราะว่าก็มีหลายสูตรอยู่คิดไว้แต่ไม่ได้เอามาแบ่งปันนะสำหรับหวยไทยนะคะหวยไทยหวยลาวแล้วก็หวยหุ้นนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ทั้ง3ช่องด้วยนะคะ อันนี้ได้2 3 4 5 6 7มาดูผลนะคะ6 6เข้านะคะ6 6ตรงๆไปนะคะ นี้ก็ นี้ได้0 1 2 3 4 5อันนี้10บนบวก10บนนะคะไม่ต้องบวกเลขคงที่1นะในด้านของหน่วยนะคะหลักหน่วยผลที่ได้ก็คือ3 1 3 1ก็จะเข้าไปนะคะ ทีนี้มาดูนะคะตัวนี้ต่อ4 5 6 7 8 9นะ อันนี้หลัก10หลุดนะคะผลที่ได้ก็คือ1 7เข้า แค่หน่วยนะคะอันนี้10ไม่เข้าเนาะก็มีเข้ามีหลุดนะคะ นี้เรามาดูต่ออันนี้ได้8 9 0 1 2 3นะ9 9 8นะคะผลนะเข้า98ตรงๆไปนะคะ ทีนี้มาดูต่ออันนี้ได้อะไรคะได้6 7 8 9 0 1นะ อันนี้ได้อะไรคะได้7 7 1นะคะผลที่ได้ก็คือ7 1ก็จะเข้าไปนะหลักหน่วยมันมี6ตัวยังไม่หลุดเลยนะคะ สำหรับใครมีหลัก10ล่างแม่นๆก็ไปจับคู่ได้นะคะไปจับคู่กับของตัวเองได้นะ อันนี้ก็จะเป็นงวดของวันที่8นะคะ8มีนานะคะ78901ส่วนหน่วยก็จะเป็น678901นะคะยังไงก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะคะเดี๋ยวสำหรับใครจับคู่ไม่เป็นนะคะเดี๋ยวยุ้ยจะจับคู่ให้นะเดี๋ยวขอใช้กระดาษตัวนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวจะสมมุตินะ สมมุติเป็นงวดนี้นะคะงวดย้อนหลังนี้ก็ได้เนี่ยงวดวันที่4นะคะเราจะใช้ผลของวันที่3ไปเอ้ยวันที่1เดือน3ไปคำนวณนะหลัก10ได้7นะหลักหน่วยได้6 7 8 9 0เราก็มาจับเลยนะคะจับ7ใส่6 7 6 7 7 7 8 7 9 7 0แล้วก็7 1แบบนี้นะคะเล่นตรงๆไปนะทีนี้ก็8 6 8 7 8 8 8 9 8 0 8 1แบบนี้นะคะแล้วก็9 6 9 7 9 8 9 9 9 0 9 1นะ0 6 0 6นะ 06 07 08 09 00 01 นะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือ 16 17 18 19 10 11 นะคะ ก็จะ ผลที่ได้ก็คือ 7185 นะคะ มันก็จะเข้าไปที่ 71 นะคะ มันจะได้อยู่ 30 ชุดนะคะ ตรงๆนะคะสำหรับล่างของหวยลาวพัฒนา ถ้าเราลงทุนไป ชุดละ 10 บาทเนาะเล่นแต่ล่างตรงๆก็ลงทุนไป 300 นะคะ ถูกมาก็ได้ 950 กำไร 650 นะคะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางและก็การคำนวณย้อนหลังนะคะ ไม่ได้การันตีว่าจะมา 100%นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยไว้ล่วงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ